โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่กันที่ป้ายดีใหม่เซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งนะครับแน่นอนครับวันนี้นะครับเรามีเป้าหมายคือเลเวลเจ็ดสิบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องเช่นกันนะครับผม อ่ะโอเคลุยกันต่อนะครับ ก็ทำภารกิจตอนกลางวันก่อนแล้วกันนะฮะแน่นอนครับ อ่าวันนี้นะครับเลเวลเจ็ดสิบแน่ๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หัวประกันเลยแล้วกันนะครับผมเจ็ดสิบแน่ๆนะครับ อ่ะก็วันนี้มาดูความแตกต่างแล้วกันผมบอกก่อนเลยว่าเอ้านี่ไงเพชรห้าร้อยยี่สิบห้า โอเคพันธไมตรีรอบแรกจบนะครับก็ติดอันดับอยู่นะฮะ ก็ได้เพชรกันไปเอ้ยวันนี้ได้สองเศษเหรออันดับสามสิบเอ็ดก็ได้สองเศษนะครับ อ่าโอเคแจ่มเลยนะครับตรงนี้ ตอนนี้พลัง แปดแสน นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่า เลเวลเจ็ดสิบเราจะดันได้ขนาดไหนผมบอกก่อนเลยว่าดันได้เยอะมากนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับ มันมีระบบอัปเกรดขึ้นมา ทำให้เราอัพพลังได้อีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ วันนี้แตะล้านแน่นอนนะครับผมมีโอกาสได้หนึ่งล้านนะ อาจจะแบบ เก้าแสน ปลายปลาย อาจจะขาดแค่หมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งล้านอะไรเงี้ยก็ถือว่าหนึ่งล้านแล้วกัน นะครับ เอาโอเคนะครับ ก็ ไปดูกันในส่วนของภารกิจนะครับตอนกลางวันกันจริงๆผมก็จะลงทีมข้ามเซิร์ฟแหละ อันนี้จัดชิงอันดับเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่มีอะไร ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเล่นข้ามเซิร์ฟกันเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินเวลานะครับ เพราะว่าอันนี้เจ็ดสามหนึ่งมันแป๊บเดียวนะมันเล่นข้ามเซิร์ฟแค่แป๊บเดียวเองไม่นาน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับลงได้ประมาณห้า ห้าด่านเองนะ แต่ว่าผมลงเองจริงๆก็ได้ประมาณสามด่านแรกนะ อีกสองด่านถัดไปเนี่ยลงไม่ไหวนะครับเพราะว่าไม่มีตัวละครที่เก่งนะครับ อ่าโอเค แน่นอนครับไปกันต่อเลย นี่วิทินี่กับ อ่ะขอดู skill คนอื่นบ้างนะครับผมไม่ได้กด skill แรก อุ้ยแรงครับเฮ้ยวิทนี่แรงอยู่นะวิทนี่แฟดด้วยนะ อ่ะเกงโคงานะครับอันนี้จะเป็นแค่เกงโคงาร่างสามนะ ยังไม่ยังไม่เป็นร่าง mega เนี่ย เอาตีอีกทีดิครับโอ้โห อ่ะเกงโคงา damage ไม่ค่อยแรงนะ โอเคก็จัด skill กลุ่มละ ก็ดู damage มีวิทนี่น่าจะตีแรงมากนะครับวิทนี่เนี่ยผ่านด่านดีนะครับ วิทนี่นะครับเป็นตัว การันตีตัวแรกนะ ถ้าได้มาก็คือเล่นได้ยาวๆเลยนะฮะ การ์ดอนอีกตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกัน เพราะผม ไอ ดี นี้ผมก็ได้การ์ดอน ผมก็เล่นได้นะครับ ไม่มีปัญหา ขนาดผมได้มาชีบูน ผมก็ยังเล่นเลยนะ ตอนผมเล่นหกสองหกอ่ะ ผมได้เมโลเอต้าเป็นตัวแรกนะฮะ ผมก็เล่นยากเรื่อยๆ เซิร์ฟเจ็ดร้อยผมได้เลจิกิกัสนะฮะ ผมก็เล่นนะ ผมไม่รีด้วย เซิร์ฟนี้โชคดีครับ ได้การ์ดอน ในบรรดาสามเซิร์ฟสามปั้น ไอ ดี ที่ผมทำมาเนี่ย รู้สึก ไอ ดี นี้จะดีที่สุดนะครับ ได้การ์ดอน นะครับ วิตินี่ผมไม่เคยได้นะ แต่วิตินี่อ่ะจะบอกไว้ว่าผ่านด่านดีมากๆเลย ใครได้วิตินี่ก็เล่นไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ตัวที่ต้องการก็รีก็ได้นะ แชร์มินเล่นไม่ไหวนะครับ แชร์มินเลจิกิกัสเลจิกิกัสเล่นไหวนะครับ แต่ว่าก็เหนื่อยหน่อยนึง แต่ผมก็ผ่านจุดๆนั้นมาแล้วครับเลจิกิกัสเนาะ เนี่ยเซิร์ฟเจ็ดร้อยผมเล่นเลจิกิกัสมาแล้วนะครับ ถ้าใครดู อ่าเซิร์ฟเจ็ดร้อยครับ อี พี แรกๆผมเล่นเลจิกิกัส มาเป็น สามสิบสี่สิบ อี พี แล้ว แล้วค่อยมาขยับขยายทีมนะ ก็เล่นได้เหมือนกันเนาะ มันอยู่ที่เทคนิคการเล่นแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าได้ตัวที่ดีกว่าก็สบายแค่นี้เอง ผมบอกก่อนเลย อ่ะไป เหลือตัวเดียว ไหวไหมเนี่ย รอดไหมน่าจะรอดอยู่มั้ง โอเค อ่ะด่านสุดท้ายนะ ไหวอยู่ โอ้โห แน่นอนจริงๆนะ อ่ะด่านนี้ก็ยังผ่านอยู่ครับ นี่ครับ แต่ว่าด่านนี้นะ น่าจะคิดหนักหน่อย ไม่รู้จะผ่านไหม ลองดูก่อน ลองดูก่อน โอ้โห ลูเกียด้วย วี ศูนย์ ทุกตัวด้วย โอ้โห เขาเรียกว่ารวมพลคน วี ศูนย์ นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรก็ลองดูนะครับ มันก็ ต้องลองดูครับ มา โดน เอ้ย ตีไม่โดน โอ้โห เฮ้ย ก็ตีเข้าอยู่นะ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ตีเข้าอยู่ เฮ้ย โอเค ตีเข้าอยู่นะฮะ แต่ว่า เฮ้ย ได้อยู่นะ โอ้ สู้ไม่ไหวนะครับ ไปตายด่านหลังนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ เลเวลเจ็ดสิบรอเราอยู่นะครับ อ่า โอเคครับ หลังจากที่ อ่า เราลง วุ่นวายไประบอทโลกครบแล้วนะ จริงมันก็ลงต่อได้นะครับ ผมขี้เกียจลงแล้ว ลงหน่อยไหมอ่า ลงนิดนึงนะครับ นี่ผมลงไปตอนนาทีที่ ยี่สิบเก้า ผมก็ออกลงออกนะครับ ลงครั้งเดียวนะ แล้วผมก็กลับมาลงทีตอนเหลือเจ็ดนาทีสุดท้าย ผมยังอยู่อันดับที่ สิบเก้า เลยนะ <laughs> แสดงว่าไม่ค่อยมีคนออนใช่ไหม คือคะแนนมันไม่ขึ้นเลยแต่ว่าอันดับแม่งเท่าเดิมนะ อย่างนี้ผมก็ชิลเลยเลยครับ ก็ได้เศษดาร์กไลท์แน่ๆแหละ ชิ้นสองชิ้นก็ยังดีนะครับ ชิ้นหนึ่งมั้งดาร์กไลท์ ค่อยๆสะสมไปนะ ตรงนี้ สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรเอาไปสู้เขาเลยนะครับ อ่ะ แต่ก็ได้ damage นะ อ่าโอเค สู้เล่นๆแล้วกัน อ่ะอันดับเท่าเดิม bye bye นะครับ ไป วันนี้ครับเรามีคิวนะฮะที่จะ up level เป็น เจ็ดสิบ นะฮะผมคิดว่าวันนี้ผมก็น่าจะ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ อัพพลังไปด้วยกันนะครับ วันนี้ เจ็ดสิบ แน่ๆ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าวันนี้เราจะ เจ็ดสิบ เพราะว่าผมมี เฮ้ยโอ้โหไม่แน่ว่ะ มีโอกาสที่จะไม่ได้ด้วยนะ พลังกายอาจจะไม่พอเพราะว่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก็อัพก็ก่อนนะครับ ไอ้ทำ quest พวกนี้ก็มี อี เอ็กซ์ พี บ้างครับ อ่ะด่านสำหรับยิมไม่มี อี เอ็กซ์ พี นะศูนย์ก็คงต้องใช้กวาดล้างพลังกายครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี แน่นอนนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เราก็ต้องทำได้อยู่แล้ว ชิวๆแล้ว อ่ะมา เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ผมไม่ได้อัพเลยใช่ไหมเฮ้ยแจมนะครับ อ๋อ กดตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ได้แปดกล่องนะครับ แล้วเราก็อัพเอานะครับ เฮ้ย มีคอเพิ่มว่ะ แจมเลย ใส่ไปดิครับ ใส่คอไปเลยครับ ใส่ไปเซ ใส่ไปเซ สู้ได้ไหม ทุกคน สู้ได้แล้วนะครับ อ่า สู้ยิมก่อนเลยครับ ยิมอโรมานะครับผม มา นี่ครับ ทีมช่างเลือกนะครับ เรียบร้อย โหดจัด บอกก่อนเลยโหดจัด พลังก็จะเก้าแสนแล้วครับ เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะเก้าแสนเองเหรอวะ แม่ ช่างอ่อนจริงๆเลยเรา พอไม่มีมิวทูเกราะไม่มีคิโลมิว่านี่ไปไม่ถูกเลยนะ อ่ะ ลองดูแล้วกัน เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ทำมันเล่นไปนะ อ้าว ทำมันเล่นไปนะ ตายได้นะครับผม บอกก่อนเลย อู้หูย จัดไปสองคน เอาไปดิ เอาไปดิ สู้ได้ปะล่ะ ตัวสามสู้ไม่ได้หรอกนะครับ โหดจัดนะครับ แม่งโกงเกินนะครับ ตัวสามอะลองลองขอลองหน่อยนะว่า มันจะโกงได้ไหมนะครับ แต่มันโกงไม่ได้หรอก มันเร็วกว่า อันดับแรกคือแม่งเร็วกว่าแน่นอน เฮ้ย เราเร็วกว่าว่ะ เฮ้ย โอ้โห ตีไม่เข้าเลยนะครับ เซราบีอย่างถึกเลย <laughs> เพิ่งเคยเห็นเซราบีถึกว่ะ ครั้งแรกเลยนะครับ แล้วแม่งมีตัว โอ้ย ตายกระเด็นโดนเคาน์เตอร์ <laughs> เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอเคครับ โอ้โห เหลือแบตจะหมดแล้ว เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันไหมนี่ อ่ะ ต่อครับผม อ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้ได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้ครับ ไป อ่ะ สำรวจนี่ไม่ต้องสืบเลย ไม่ต้องเล่นครับ แต่สำรวจเนี่ย ลิซดงลิซดอนนี่นอนไปก่อนเลยนะครับ ยังไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน เอ้ย ผมไม่มีลูเกียหรอวะเนี่ย ว่าแล้ว มีอะไรไม่ครบสักอย่างหนึ่งนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเก็บเลเวลไปก่อน วันนี้เราจะมาอัพเวลกันนะครับ เลเวลต้องเจ็ดสิบแล้วครับวันนี้ เอาดิ นี่ครับ ไม่ต้องซื้อครับ วันนี้ผมมี อ่า เบอร์รี่สุดพิเศษนะครับ ที่ได้มาฟรีกับกิจกรรม อ่า ทีมข้ามเซิร์ฟนะครับ ผมไปสอยมาได้ ก็เลยมีเบอร์รี่เอามาปลูกนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ไหนผมก็ปลูกไปเถอะ คือแม้กระทั่งปลูกเองนะ ก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะครับ อ่า โอเค ทีมไฟ นะครับผม ก็สำหรับนะครับ โปเกมอนไฟนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะเอามาแทนที่เนี่ย ก็จะเป็นโฮโอกับฮีทรานนะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้ฮีทรานก่อนแน่ๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะฮีทรานมันมาก่อนนะครับ อ่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพชรไม่พอแล้ว มีแค่หมื่นเดียวเท่านั้น นะครับ ต้องการอีกประมาณ สองหมื่นอะ ประมาณ สองหมื่น ได้ แปด สอง สิบหก ใช่ประมาณ สองหมื่น เพชร ซึ่งน่าจะหาไม่ทันอะ อาจจะต้องใช้วิธี คือผมมาพลาดมากเลยที่วันนั้นรู้สึกว่าอยากทำทีมผี แต่ว่าลืมไปว่า เฮ้ย กิราติน่าแม่งยังไม่ได้เปลี่ยนร่างเลยนี่หว่า แต่ว่าสุ่มลูนาร่ามาแล้วไง ไม่งั้นนะผมได้โฮโอแล้วนะครับ เอามาแทนลิซดอนคือแบบเทพเลย การว่าเนี่ยโอ้โหต้องมาเล่นแบบฝืนก้ำกลืนฝืนทนมากๆนะครับ กว่าจะดันพลังได้มาเกือบ เก้าแสน นะครับ โอ้โหใช้เวลา นี่รวมๆจะเดือนนึงแล้วนะ ผมเล่นมาเนี่ยคะแนนพลังนี่ไม่กระดิกเลย จาก ห้าแสน ไปถึงเนี่ยจาก ห้าแสน มาถึงเกือบ เก้าแสน เนี่ย นะครับผมใช้เวลาเล่นมาเป็นเดือนแล้วนะ รู้สึกว่า อะไรมันก็ช้าไปหมดเลยนะครับ เสียดายมากเลยถ้าได้โฮโอมา ป่านนี้พลังผมทะลุล้านแล้วนะครับ เสียดายจริงๆนะครับ อันนี้พูดถึงมันเสียดายจริงๆนะครับ ตอนนั้นตัดสินใจพลาดนะครับ จะไปเอาลูนาร่าเฉย แล้วสุดท้ายเป็นไง ลูนาร่ามาก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะว่า ลืมไปตัวบัฟธาตุผีไม่มี <laughs> เซ็งจัดนะครับผม แต่อยากได้ลูนาร่าอยู่แล้วนะครับ ลูนาร่าเนี่ยมันตีแรงนะครับ แล้วร่าง master แม่งเท่มากนะครับ เป็น master แดงนะ เพราะว่าทีมผีก็ไม่มีใครเล่นใช่ไหม ทีมพลังจิตก็ไม่ค่อยมีใครเล่นครับ มีแต่คนเล่นแต่มิวทูเกาะใช่ไหม เออ ก็ต้องลองเล่นตัวอื่นนะ สนุกสนุกดูนะฮะ มันมีแต่ตัวเดิมๆอ่ะ น่าเบื่อนะ อ่ะ เราก็ต้องค่อยเปิดโลกทัศน์ไป โอเค ผมได้ทองมาแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น แปดแสน แล้วนะครับ อ่ะ ไหว้ก่อนนะครับ ก็มีชะตาศัตรูให้ลงด้วยนะ อ่า แล้วก็นี่การแข่งโปเกมอน เอาลงชะตาก่อนแล้วกัน ชะตานี่ผมก็กดข้ามไปเลยนะครับ ผมไม่สู้อยู่แล้วนะฮะ หกเจ็ดกับหกสิบเก้านะครับ แต่พลังไล่ๆกันนะฮะ เดี๋ยวพลังผมมากกว่าประมาณ สี่หมื่น นะครับ แต่ผมไม่สู้นะ ผมขี้เกียจนะครับ ผมจะใช้วิธีกดข้ามไปเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ อ่าเลยแข่งให้จบ ผมจะใช้เวลาราวๆไม่เกินสิบนาทีแหละ เคลียร์ภารกิจรายวันให้จบนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดัน พลังเลเวลเจ็ดสิบกัน ผมจะดันเลเวลนะ พลัง อี พี นี้ไม่สนนะครับ เดี๋ยวเจ็ดสิบก็เก่งเองนะครับ อ่ะ จัดมา มาจัดมาจัดมา มันต้องเป็นขาขึ้นหรอวะ ไอ ดี นี้นะครับ จะมาขาลงตลอดเวลาได้อย่างไร เฮ้ยวันนี้ได้สามด่านเว้ย เฮ้ยวันนี้ได้สี่ด่านแล้วนะครับ เอาละหกแสนเจ็ด หก โอ้เรียบร้อยครับจบแล้ว อ่ะโอเค บ๊ายบาย ได้มาสี่ด่านเช่นเคยนะครับ ขาประจำ เขาเรียกขาประจำสี่ด่านนะครับ อ่ะ เหลืออะไรอีกอะเหลือข้ามเซิร์ฟตรงนี้ โอ้เอ้านี่ไงพลังสองแสนโหเจอแล้วเว้ยนึกว่าจะไม่ได้สู้แล้ว อ่ะตัวรองผมก็พลังเยอะขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าแอบไปปั้นตัวรองมาแล้วไปเพิ่มเลเวลเปลี่ยนร่างเล็กๆน้อยๆนะให้มันมี บทบาทกันหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าสามตัวหลัก มันจะเก่งแค่สามตัวหลักก็ไม่ได้ไงบางด่านมันต้องอาศัยตัวรองด้วย นะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องมีหนึ่งในเราต้องมีสามทีมที่เราจะเล่นนะ แน่นอนครับผมเล่นทีมผีเอ้ยไม่ใช่ทีมผี ทีมไฟแน่ๆหนึ่งหนึ่งทีมแน่นอนอีกสองทีมผมยังไม่รู้เลยนะครับ ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ อ่ะการแข่งโลกครับแข่งไปดิแข่งโลกไปเลยนะครับ โอ้เปิดที่ห้าแสนนะครับได้ไหมผมว่าได้อยู่นะ โอ้มีพลังหนึ่งล้านด้วยครับโอ้อ่ะผมเบรกก่อนเลยนะครับ อ่ะโอเค อยากจะอัพพลังแล้วเนี่ยอยากจะอัพเลเวลแล้ว ไม่รู้จะเพียงพอหรือเปล่าโอเคหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ อ่าหอคอยใช้พลังกายกองทัพปีศาจนะครับ เสาท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวเสาท้องฟ้าเดี๋ยวค่อยสู้นะฮะ เดี๋ยวเสาท้องฟ้าค่อยสู้นะครับ พี เค เดี๋ยวค่อยสู้ ขนส่ง ได้ไหม ขนส่งได้นะเดี๋ยวผมขนส่งเล่นๆไปแล้วกัน โอ้เสียดายทองเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ต้องทำอ่ะ อ่ะโอเคมีอะไรให้ลงอีกนะครับ ตรงนี้ก็เหลือเสาท้องฟ้า อย่างเดียวแล้วเนี่ยดูทรงแล้วที่เหลือลงลงเล่นไม่ไหวนะครับอ่ะหอคอย หอคอยนะครับเอาไปอัพ พรสวรรค์อันนี้ลงสักหน่อยหนึ่งดิ แหม รอบก่อนก็ไม่ได้ลงนะฮะ ลงไปด่านเดียวนะครับ สี่แสนได้อยู่นะ วันนี้พลังน่าจะขึ้นเก้าแสนนะครับ อีกแค่สองหมื่นเศษๆเองเดี๋ยวเราเวลเจ็ดสิบก็ อัพอย่างบูมบูมแล้วนะครับ อ่ะเปิดไปดิเรียบร้อย โอ้ถึกอยู่นะเอาเรื่องนั้นดูไมก้อนเนี่ยนะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยดีนะครับ แจ่มครับ สุดๆเลยนะครับผม อ่ะโอเค ลงเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะตรงนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นเสาทองฟ้ากันที่หลังนะฮะ โอเคลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวเคลียร์ด้านขวาหน่อยหนึ่งแมวนำโชคนะ โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้สิบเท่าเลยนะ อ่ะออกเดินป่าครับผมจัดมาเลย อี เอ็กซ์ พี แน่นอน ตอนนี้ขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ยต้องมีใช้เพชรแล้วล่ะดูท่าแล้ว พลังกายต้องมาแล้วครับพลังกายต้องเข้าแล้ว พลังกายต้องเข้าแล้วนะครับผมอ่ะ ก็ขอ ระเบิดคลังกระเป๋าหน่อยแล้วกัน อ่ะก็มีทองได้มานิดหน่อยนะครับผมตรงนี้ โดนัทมีพร้อมนะครับผมใช้เลยครับรออะไรอ่ะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ จัดมาครับเฮ้ยได้ชิปมาด้วยครับ ไม่ใช่ชิปได้ ซี ดี ดิสกิล มา กดไปเลยครับ ไม่รู้จะได้ไหมเนี่ย อ่ะอัพพลังกันเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก่อนก่อนที่เราจะไปอัพ ของโหดนะครับ ไม่รู้จะถึงป่ะนะอยากจะให้มันถึงจบจบไปเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโอเค โอ้ได้ฮาซูเบโรมา กดไปเลยครับได้หลายเวลอยู่นะฮะ พรสวรรค์ก็ได้บ้างนะได้ไม่เยอะหรอก สามสิบห้านะครับเดี๋ยวผมอัพเบื้องต้นข้างบนก่อนแล้วกัน โอเคจะแปดแสนแปดแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะเส้นทางฝึกฝน ก็มีบ้างนะได้อัพมาบ้างใช่ไหม อัพหน่อยไหมลองดู เฮ้ยได้ครับอุ้ยขึ้นเป็นเทพแล้วนะฮะ แจ่มเลยอะ แจ่มเลยครับบอกก่อนแจ่ม เจ๋งเลยครับ เดฟอ่ะ โอ้เดฟขึ้นมาครับ เดฟตรงนี้ โอ้แดงครับเดฟแดง โอ้ยได้อยู่แต่ว่าเดฟไม่ขึ้นได้ขึ้นตรงอื่นแทนนะ เอ ที เค เพิ่มมาดิอืมได้อยู่ โอ้โห อือหืออันนี้รู้สึกว่ามันจะแม็กแล้วนะ มันก็เลยไม่ค่อยมี สีที่ น่าบันเทิงสักเท่าไหร่ โอเคได้อยู่ครับ ไว้พลังลดนะฮะ ลองไว้เลยนะฮะ อันนี้ต้องการถึงสามสิบเลย ต้องมีการผสมวัตถุดิบกันสักเล็กน้อยนะฮะ เฮ้ยจะ ได้ไหมทองไม่พอครับ โอ้โหไม่น่าถึงนะเพื่อน ถึงปะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าถึงไหม เฮ้ยได้พอดีเลยนะครับโอ้โหเปิดได้ครับ แจ่มเลยนะครับผม ใส่ไปก่อนเข้าร่วมบวกสี่ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ล้างตรงนี้ได้อยู่นะครับผมจะล้างไปก่อน โอเค อุ้ย ได้แล้วครับ ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้ก็ล้างได้ครับ โอ้โห แปดแสนแปดนะครับผม ขึ้นอย่างลืมเลยวันนี้ เอาวันนี้ขึ้นเยอะอยู่นะครับ อ่า โอเคนะครับ หมดละ ไม่มีอะไรจะอัพแล้ว ดาวพัฒนาก็ไม่รู้จะอัพอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตรงนี้ด้านในเนี่ย อัพอะไรได้บ้างอะ อัพ speed เลยครับ รออะไรนะฮะ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่รู้จะอัพอะไรเหมือนกันนะ นี้ก็ตีบวกไป ตีบวกยี่สิบ ยี่สิบ อ่ะ ตีบวกไปดิ รออะไร เอ้ย ทองไม่พอ เอาใช่ ทองหมดนะครับ อ่ะ อ่ะ โอเค เลเวลเจ็ดสิบแน่นอนนะฮะ จัดไปดิครับ รออะไรอะฮะ ในส่วนของตรงนี้ อาวุธยุทโธปกรณ์ผม แม่งแทบจะไม่มีเลยนะ เดี๋ยวเอาอาวุธหน่อยละกันนะครับ โอ้ไม่มีอาวุธ คู่กายผมเลยนะ <laughs> โอ้ได้น้อยชิ้นจังวะ แล้วเมื่อไหร่จะตีจบวะเนี่ยเพื่อน อ่ะลองดู จริงๆนี้เอาไปทำ ไปเก็บตอนด่านสองเท่าดีกว่านะ พูดถึงอะ อ่าครับเลเวลเจ็ดสิบแล้ว โอ้โห เล่นมาตั้งนาน เพิ่งจะเจ็ดสิบครับผม ดีใจกับตัวเองครับ มาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เพชรอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม อ่า อันดับต่อไปเลย อัพเลเวลครับ อัพเลเวลครับ นี่เลย อ่ะ ดันพลังกันครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ อัพ skill ได้นิดหน่อย อัพไม่ได้เลยนะ อัพได้แค่นี้แหละ ชิวๆ ได้แค่นี้จริงๆนะ สองกิล ไม่ได้แล้วนะ หมดแล้วนะ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เลเวลเจ็ดสิบแล้วครับ ตัวละครเรา โอ้ย เจ็ดสิบสักทีนะครับผม ตรงนี้ก็ เสาท้องฟ้าผมคงต้อง auto นะ อาจจะต้อง auto อีกดูก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเคนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ก็จะมีระบบเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ ก็คือระบบสร้อยข้อมือ Z นะครับผม เพิ่มเข้ามาให้เราเล่นนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของยิมข้ามเซิร์ฟตรงนี้นั่นเองนะครับผม ก็ไม่รู้จะส่งใครไปเล่นดีนะ โอ้ สามแสนยากนะครับ สามแสนยาก นี่ครับ สามแสนยากมากนะฮะ โอ้โห นี่หนักเลย สองแสนนะครับ เหมือนจะส่งไม่ได้นะช่วงแรก เดี๋ยวดูก่อน สามแสน โอ้โห ประมาณ ห้าแสนอะถึงจะเอาอยู่นะ ถ้าต่ำกว่า ห้าแสน น่าจะ นี่ไง นี่พอได้อยู่ ลองดูนะ มันจะได้ไอเทมที่เป็นตัวรวมปั๊ม Z นะครับ ผมก็บอกกันเลยว่าระบบนี้ค่อนข้างเถื่อนนะครับ และได้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าทำได้ก็จะ ผมมองว่าดีเลยนะครับ ถ้าทำได้ก็ดีเลยนะฮะ ไม่รู้จะชนะได้ไหม น่าจะไม่ได้ว่ะ ดูทรงแล้ว นี่ครับยังไม่ได้นะห้าแสนก็ยังเอาไม่อยู่ โอเคอย่างวันแรกก็คงจะไม่ได้อะไรนะครับไว้ก่อนแล้วกันให้มาดูก่อนโอเค พอดีว่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยบอกน้องแล้วว่าให้เราทำการซื้อปั๊มแซดเก็บไว้นะครับพอเราเลเวลเจ็ดสิบเนี่ย คุณก็จะเก่งกว่าคนอื่นเขานะครับ นี่เลยนะครับนี่ผมมีอยู่พันห้านะก็อาจจะได้พลังมานิดหน่อยได้ไม่เยอะหรอกอัพเลยครับอัพไปเลย อ่ะเก้าแสนแล้วครับ เก้าแสนหนึ่งโอ้โหวันนี้พลังพุ่งว่ะเพื่อนเก้าแสนสอง เก้าแสนสาม เรียบร้อยครับวันนี้จบที่ เก้าแสนสาม นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะล้างอุกกาบาตต่อได้นะครับ จัดไปเดน้อง เก้าแสนสี่ อื้อหือวันเดียวขึ้นเกือบ สองแสน นะวันนี้นะ อัพไปเดรออะไรอะครับ เก้าแสนหก นะฮะ อัพไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ เก้าแสนเจ็ด เนี่ยกดไปเรื่อยเลย ไม่มีตรงไหนพีคสักอันเลยนะ ต้องค่อยๆกดไปเรื่อยนะครับ มันต้อง เรื่องต้องใช้เวลา บางทีมันก็จะพีคขึ้นมา โอเค ผมเอาแค่ stat เยอะไปก่อนอะ อย่างอื่นค่อยว่ากันโอเคเก้าแปดแล้วนะครับตรงนี้ ไล่กดไปอันนี้ได้ไม่เยอะมาก อ่าเก้าแปดห้านะครับกดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้แจมเลย Special Attack โอ้นี่ได้อีกนะครับเก้าแปดห้า ทีนี้แม่งไม่ขึ้นเลยนะเสียดายมาก อืม พลังลดนะ อันนี้เอาเพชรกดก็ได้นะครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า <laughs> โคตรน้อย โอ้พลังลดไปตั้ง สี่พัน อ่ะ อ่ะผมกดอีกทีนึงแล้วกัน เสียดายอ่ะนะครับผมก็ไปกดเล่นซะ บ้าจริงๆไงเราอ่ะผมแถมให้อีกหน่อยนึงแล้วกัน อ่ะกดเข้ามาเหมือนเดิมครับ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับโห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  โหดเหลือเกินนะครับผม เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน โอ้โหพลังขึ้นมากันเป็นแถวเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เก้าแสนแปด นะครับผมโอ้โหโหเกือบล้านอ่ะ โอ้โห ดูเอาละกันนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าอิทธิพลนะครับ สร้อยแซดนี่แม่งสุดๆจริงๆครับ ตอนเปิดคลิปนี่ พลังแค่ แปดแสน นิดๆเองนะครับ จบทีนี่เกือบเลยนะครับผมตรงนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ อี พี นี้เนี่ยก็จะ ล้างเสาแล้วละกันนะครับ ยังไม่เล่นนะวันนี้ ให้จบไวๆก่อน สโลว์ครับเพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะฮะ อ่ะโอเค วันนี้ก็ถือว่าผมตีไปเลยล้านหนึ่งได้ไหม <laughs> พลังมันถึงแล้วนะครับผม เนี่ยแค่นี้เองนะครับผม อีกแค่นิดๆเองนะครับ อีกแค่ สองหมื่น หมื่นกว่าๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ก็ท่านชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ